คลิปนี้ก็ผมจะมาคุยเรื่องเก่าๆ แต่ว่าเรื่องที่มาคุยวันนี้นี่ผมก็ไปถามมาอีกครั้งหนึ่งครับ ไปถามคนแก่มาครับ หรือผู้เฒ่ามาครับ เพราะผมเองนั้นเกิดทันนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ไปเที่ยวนะครับ คือมาคุยกันเรื่องจ้ำบ๊ะครับ จ้ำบ๊ะ ไม่ใช่จำปาดะนะครับ จำปาดะอันคือมันอาหารนะครับ แต่จ้ำบ๊ะนี่มันเป็นการละเล่นชนิดหนึ่งนะครับ ผมก็ไปถาม ก็ตอนผมเด็กๆ กันผมเคยไปครั้งหนึ่งครับ ตอนยังเด็กนะครับ เห็นมีคนเข้าคิวขึ้นไปหาจ้ำบ๊ะ แต่ผมเองก็ยังเด็ก เด็กก็ไม่เข้าใกล้ครับ แต่ว่าผมก็ถามผู้ที่ไปเที่ยวจ้ำบ๊ะมาครับ ทีนี้ผมจะเล่าคำว่าจ้ำบ๊ะนะครับ จ้ำบ๊ะก็มันไม่ใช่รำวงนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นผู้หญิงนะครับ จ้ำบ๊ะนะครับ โทษทีนะครับ เขาจะเป็นผู้หญิงนะครับ ผู้หญิง คนที่มาเป็นจ้ำบ๊ะได้ก็บางคนก็มาส่วนใหญ่แล้วก็แต่งงานแล้ว เลิกผัว หรือเป็นแม่หม้าย หรือสาวแก่ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็แม่หม้ายจะมากนะ เป็นจ้ำบ๊ะ แต่อายุก็ไม่มากครับ อายุประมาณ 25 ถึง 30 นะครับ คือ 25 30 คือไม่เกิน 35 นะครับ จ้ำบ๊ะนะครับ ทีนี้ร่างกายต้องแข็งแรง ต้องฝึกเต้นนะครับ ฝึกเต้น จ้ำบ๊ะนี่มันต้องฝึกเต้น เพราะเขามีการตีเครื่องเป่าปี่ เจม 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 ตีตี ตีตีนะครับ ผมเองก็เคยได้ยิน ก็เต้นไป เต้นนะครับ เต้น ทีนี้ก็คนไปดูเขาดูอะไร ก็ผมเล่าให้จบก่อนนะครับ ตั้งใจฟังนะครับ ก็จ้ำบ๊ะอันดับแรกก็ไม่นุ่งชั้นในนะครับ ชั้นในก็ไม่นุ่ง เขาจะนุ่งแค่กระโปรงสั้นๆ นะครับ กระโปรงสั้นๆ แล้วก็ด้านบนก็เป็น เขาเรียกว่าเสื้ออะไร ผมก็เรียกไม่ถูก แต่มันมีสองบ่าพาดนะครับ แล้วก็มีกระโปรงสั้นๆ สั้นมากเลยนะครับ กระโปรงนั้นคือแลเห็นสะโพกเลยครับ เห็นคนขาเห็นสะโพกนะครับ กระโปรงเนี่ยก็ฝึกเต้นนะครับ ก็ฝึกเต้น การเต้นของจ้ำบ๊ะจะเต้นห้าขาครั้งนะครับ แล้วก็หนีบขาสองครั้งเป็นจังหวะ แล้วก็หมุนตัวนะครับ เจม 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 ตีตี ตีลี ตึก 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 ก็เจม เจม ตีตี ตีลี ตึก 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 เจม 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 เป็นจังหวะนะครับ ทีนี้ก็เต้นไปครับ เดินเต้นตามหลัง ถึงทีนี้ก็คนจะไปดูจ้ำบ๊ะไม่ได้เต้นนะครับ ทีนี้ลืมเล่าไปจริงนะ จ้ำบ๊ะนี่ที่อวัยวะเพศก่อนนะครับ อวัยวะเพศของจ้ำบ๊ะนะ เขาจะโกนขนหมดนะครับ คือโกนจนแววนะครับ พอโกนขนแววแล้วก็ทาแป้งนะครับ แป้งนี่เป็นแป้งแดงผสมแป้งขาวนะครับ ก็ยี ยี ยีทาจนว่าบลื่นแปลมครับ ทาที่อวัยวะเพศ บางคนว่า เออ แล้ว แล้วไปท้าทำไม ฟังก่อนครับ ว่าจ้ำบ๊ะมีประโยชน์อะไรครับ ก็พอทาแววปั๊บ ใช่ไหมครับ ก็ไม่มีขน เพราะว่าเหตุผลทำไมที่ต้องโกนขน เพราะว่ากลัวผู้ชายที่ไปดูอีถอนขนเนาะครับ กันในเมื่อโกนหมดแล้วก็ถอนไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ชั้นในก็ไม่นุ่งใช่ไหมครับ ถึงก็ต่อไปก็ผู้ที่ไปดูจ้ำบ๊ะก็ซื้อบัตรนะครับ ทีนี้บัตรนี่ก็ผมก็ไม่แน่นะว่ารอบละเท่าใดนะครับ เพราะว่ารุ่นนั้นนี่ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ เลยก็ข้อมูลขาดนะครับ ว่าไม่รู้รอบเท่าใด ก็ไปยืนกัน ไปยืนแถว ทีนี้เขาจะมีรั้วกั้นครับ มีรั้วกั้นประมาณสักเทียมเอวนะครับ เป็นรั้วเมื่อก่อนก็ไม้ แต่ว่าไม้ฉัตรนะครับ ไม้หลาอูนนะครับ ไม้หลาอูนนะคือคล้ายๆ ไม้หมากกันครับ แต่เขาจะเหลาเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ทามัน เปลือนเปรมนะครับ ไอ้ที่รั้วครับ ทำรั้ว คือพูดง่ายๆ ว่าผู้ชมไม่สามารถเข้าไปในที่ของจ้ำบ๊ะได้ จ้ำบ๊ะก็ออกนอกไม่ได้นะครับ แล้วจะมีผู้ดูแลนะครับ ผู้ดูแลก็เรียกว่ากาด ก็เมื่อก่อนก็เรียกว่าโบ๋คุมนะครับ โบ๋คุม แต่ตั้งเปรียวอยู่กับกาด แต่เมื่อก่อนก็เรียกโบ๋คุม โบ๋คุมนี่ก็ด้นครับ เหน็บบี้ไดเฉียงครับ เหน็บบี้ไดเฉียงแหลมใหญ่ครับ แล้วก็คุมตาไว้ด้ามบี้ไดเฉียงนะครับ โบ๋คุมนี่ เพื่อให้แสดงความเกรงขามนะครับ ให้ผู้ไปชมเกรงขาม เพราะว่าถ้าผู้ชมจะปล้ำจ้ำบ๊ะครับ ก็เลยก็คุม ก็ทีนี้ก็พอถึงรอบก็ขึ้นกันแล้วครับ ขึ้นเวที ผู้ชมมันซื้อบัตรแล้วก็ขึ้นเวที ก็ไปยืนรอเลยครับ ยืนรอกันบนเวที ท่ารั้วนอกครับ ท่ารั้วนอก ก็พออยู่สักพักก็มีการเจิดเครื่องนะครับ เจิดเครื่อง กลองจะขึ้นก่อนนะครับ ตึงตะลึงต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 ึง แล้วก็ทับแล้ว จับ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  พลึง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  ก็ทีนี้ก็เต้นมาเลยครับ ทีนี้ก็ปี่ก็เริ่มแล้ว ปี่ก็เริ่มนะครับ ทีนี้ก็มันก็ไม่เหมือนกันนะ แต่คณะบางคณะก็จะมีฉาบกัน ฉาบก็ใหญ่ เมื่อก่อนเท่าฝ่ามือกันครับ ฉาบก็คนที่ฉาบก็ช่า ช่า ช่าตีนะครับ ก็ทีนี้ก็เต้นครับ เต้นมาเลยครับ เต้นมา เต้นมาตามจังหวะนะครับ จ้ำบ๊ะครับ เต้นมาตามจังหวะ ก็มาริมรั้วที่เขากั้นนะครับ เต้นมา ระยะห่างประมาณแต่ละคนก็ 1 เมตรครับ เต้นมาครับ ทีนี้นางจ้ำบ๊ะ ผมไม่แน่ว่ากี่คนนะครับ พอเต้นมาแล้วก็ทีนี้ก็ผู้ที่ยืนก็จ้องเลยครับ เอามือล้วงครับ ล้วงคลำอวัยวะเพศจ้ำบ๊ะครับ ล้วง คือคลำ บางคนก็ทั้งคลำทั้งแขวดนะครับ แต่ว่าต้องมีลีลานะครับ การคลำอวัยวะเพศจ้ำบ๊ะนะ ถ้าใครคลำพลาดนั้น ไปส่งจังหวะจ้ำบ๊ะบิดตัวนะครับ ขาก็จะหยิบนะครับ บางคนนี่มาก็มือกกมาครับ ถ้าเมื่อไปหาหมอบีบครับ เพราะว่าเขาจะเต้นเป็นจังหวะนะครับ พอเจ็ม เจ็ม เจ็ม ตึง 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 ที่เตะ ที่เตะ เขาจะหมุนนะครับ หมุนตัว แข้งบ้าง สูงบ้างนะครับ ทีนี้บางคนก็จับไม่เป็น ก็จับพลาดนะ ไปส่ง พอแยงมือไปจะจับอวัยวะเพศจ้ำบ๊ะ จ้ำบ๊ะหมุนตัวพอดี เพราะว่าจ้ำบ๊ะต้องร่างกายแข็งแรง แข็งแกร่งนะครับ พอหมุนก็มันจะหนีบมือนะครับ แล้วก็พาบิดนะครับ ลางคนก็ทนหน้าหยิ่งนะครับ เพราะว่าเจ็บก็แขบลงนะครับ ทีนี้ก็บางคนก็ได้คลำ แต่บางคนก็มีฝีมือนะครับ ตบเป๊ะแล้วก็แควกทันทีนะครับ ตบเป๊ะแล้วแควก ก็ต้องทำให้เร็วนะครับ เพราะว่าทั้งช้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าจ้ำบ๊ะจะเต้นนะครับ เต้นไปสูงๆ ต่ำๆ แล้วมีการบิดตัวนะครับ สรุปแล้วต้องมีวิชานะครับ คนที่จะไปคลำจ้ำบ๊ะ ต้องจ้ำบ๊ะ หรือแควกจ้ำบ๊ะ บางคนก็จะหัดเต้นก่อนนะครับ ผู้ชายนะก็จะหัดเต้นนะครับ หัดเต้นให้เป็นจังหวะ ก็ได้รู้ว่าจ้ำบ๊ะเต้นว่าพันนั้น จังหวะอันบิดตัว จังหวะอนุนาหน้าไปสูง ก็คนประเภทนี้จะเก่งนะครับ ก็จะได้ต้องทุกครั้งที่ขึ้นไปครับ บางคนก็ไม่ต้องเปล่านะครับ แควกครับ คนแต่แรกก็ชอบแควก คำว่าแควกนะครับ ถ้าเด็กรุ่นใหม่มาชมคลิปนี้ก็ไม่เข้าใจคำว่าแควก คำว่าแควกก็คือเอาหนูฉี่นะครับ หนูฉี่นะครับ สอดใส่เข้าไป สอดใส่เข้าไป ก็คงจะไม่ลึกนะครับ สอดใส่เข้าไปในรูนะครับ รูอวัยวะเพศนะครับ แล้วก็ทำคู่ๆ แล้วขอนะครับ แล้วก็ช้า อันนี้ก็เรียกว่าแควกนะครับ แควก ทีนี้จ้ำบ๊ะก็จะไม่พอใจครับ จ้ำบ๊ะจะไม่พอใจ แต่จ้ำบ๊ะก็ไม่พอใจทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าเต้นช้าเองที่ปล่อยถูกแควกได้ แต่ส่วนใหญ่คนที่แควกทันนั้นคนเก่งครับ ไอ้ส่วนมากไม่ค่อยได้แควกดอก อย่างเดียวแค่ได้จับนะครับ คือแค่เอามือไปตบแปะ แล้วก็ลุบนะครับ เอามือตบแปะแล้วลุบ มันก็แค่นั้นเองนะครับ ไอ้ที่แควกนั้นต้องจังหวะดีจริงๆ นะครับ มันจึงจะแควกได้นะครับ ทีนี้บางคนว่าแล้วไซไม่หยำไม่ติด หยำไม่ทันครับ เพราะมันลื่นนะครับ อวัยวะเพศก็ทาทั้งแป้ง ไม่ทราบผสมมันกันหรือไม่นะครับ ลื่นมากนะครับ ตบแปะนะครับ แต่ว่ามีความภูมิใจนะครับ ผู้ที่ไปชมจ้ำบ๊ะอันว่าได้ไปคลำอวัยวะเพศผู้หญิงแล้ว มีความภูมิใจ บางคนก็พอตอนเช้าก็ต้องไปหาหมอบีบ ทีนี้ก็หมอบีบว่าแล้วไปทำอะไรมา หรือว่ามึงไปล้วงเกยเขามาแล้ว หมอบีบจะถาม กับปลานี้รับเนี่ย ก็ปล่อยที่จ้ำบ๊ะพลาดก็ พลาดก็จ้ำบ๊ะ เอาขาหยิบ บิด เนี่ย ควักอยู่นี่ จับแลเอ็นที่ เอ็นจุ่มว่าพันพรือ ก็ต้องไปบีบสามมือครับ เนี่ยนะครับ วิธีการดูจ้ำบ๊ะบางคนนะ ว่าตัวที่มันจะหมดรอบนะครับ หมดรอบ เมื่อก่อนก็ไม่เบิกเพลงนะครับ ก็จะตีเครื่อง หมดรอบ พอหมดรอบก็ เขาจะตีฉาบ ตีจ้า หมายถึงหมดรอบครับ เมื่อก่อนไม่มีนกหวีดนะ เขาไม่นิยมนะครับ หมดรอบก็จะตีฉาบนะ เป็นอันว่าหมดรอบ พอหมดรอบก็ มันรอบหนึ่งก็เวียนครั้งเดียวนะครับ เวียนครั้งเดียว เดินเวียนผ่านหน้าผู้ชม ไอ้ที่รอคลำอยู่ครั้งเดียวครับ เวียนครั้งเดียว เพราะว่าขึ้นมาจากกลางเวทีแล้วก็ พอขึ้นมาแล้วก็หมู่ที่ยืนอยู่ก็เริ่มคลำมาตั้งแต่หัวแถวนะครับ หมายถึงว่าแล้วแต่ใครจะคลำทันนางจ้ำบ๊ะกี่คนนะครับ ยืนอยู่ที่เดียว นางจ้ำบ๊ะก็เดินไปเรื่อยๆ นะครับ ก็พอเดินไปลงเวทีก็เป็นอันว่าหมดครับ ทีนี้สำหรับผู้ชมก็ยืนได้จำกัดนะครับ ที่เขาทำมันก็จะขายบัตรเป็นรอบ ตัวก็มันเร็วนะครับ แต่ละรอบเดียวเฉยนะครับ ก็แค่นั้นเองนะครับ ความสุขของคนโบราณนะครับ ก็เรียกว่าจ้ำบ๊ะครับ ไปดูการเต้นจ้ำบ๊ะ จริงๆ แล้วก็ไอ้คนที่ไปดูการเต้นนั้นก็มี แต่ก็ไปดูเพื่อรออีขึ้นไปคลำจ้ำบ๊ะครับ เพราะว่ามันเต็มแล้วใช่ไหมครับ ซื้อบัตรรอนะครับ ซื้อบัตร โอ้ ตัวที่ครับก็ไม่มีบัตรนะครับ เมื่อก่อนนะครับ เป็นไม้นะครับ ก็จะทำไม้ ไม้ไผ่นะก็เหลาครับ ไม้อันนี้ก็ ผมก็ลืมแล้ว ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรแล้วนะครับ พอซื้อแล้วก็ได้ไม้ไผ่เดินนะครับ เดินเล็กๆ ทีนี้พอขึ้นไปบนเวทีก็ยื่นไม้ไผ่เนี่ยให้ผู้ที่อยู่บนเวทีนะครับ ผู้คุมเวที ก็แต่ว่าเราก็ไปยืนรอเลยนะครับ ยืนรอถ้าคลำจ้ำบ๊ะหรือแควกจ้ำบ๊ะนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบนะครับ เรื่องจ้ำบ๊ะครับ สวัสดีครับ